ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลงาน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่ ข้าพเจ้า นางสาววันวิสาบุญบรรจบ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโพนแพง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม ข้อมูลส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาววันวิสาบุญบรรจบ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เริ่มปฏิบัติหน้าที่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโพนแพง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขตสาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านกุดแฮด วัฒนราชผดุง จังหวัดสกลนคร จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบ้านกุดแฮด วัฒนราชผดุง จังหวัดสกลนคร จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา จังหวัดสกลนคร จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษา วิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ภาระหน้าที่การสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านโพนแพง ตามตารางประจำวัน ดังนี้ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ดังนี้ หนึ่ง งานการเงิน สอง งานดูแลระบบทุนเสมอภาคทางการศึกษา สาม งานอาหารกลางวันนักเรียน สี่ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ห้า ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หก งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่ราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง พูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นในการประพฤติตนตามหลักธรรมพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด น้อมนำหลักธรรมศีลห้ามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน และร่วมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธาและความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเอง และผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงานอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่ เพื่อก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการศึกษาค้นคว้าข้อมูลอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า รู้จักประหยัดมัธยัสถ์อดออม และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน
จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อวางแผนการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย
การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องและผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต และการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหา และหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหา การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้หมั่นศึกษาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ศึกษาความรู้ในเนื้อหาวิชาจากเว็บ ศึกษาความรู้ข่าวสารใหม่ๆ ทางอินเทอร์เน็ต และสถานที่ต่างๆ หาความรู้โดยการสอบถามผู้รู้ รับฟังคำแนะนำจากครู และผู้อำนวยการเพื่อนำมาปรับปรุง การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้และการแบ่งปัน ช่วยคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดชอบในการทำงาน และมีความขยันและอดทน มุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมาย เพื่องานนั้นบรรลุเป้าหมาย
กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint ช่วยในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาววันวิสาบุญบรรจบ ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพ ขอขอบพระคุณค่ะ